จดโจทย์ก่อนนะครับ วันนี้จะมาพาทำโจทย์ วัตถุที่พุ่งขึ้นไปในอากาศ ในแนวดิ่ง ด้วยความเร่งคงที่ โจทย์บอกว่า จุดบั้งไฟขึ้นไปในอากาศ ด้วยความเร่งคงที่ แปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ในแนวดิ่ง พอขึ้นไปได้ สิบ วินาที เชื้อเพลิงหมด ถามว่าบั้งไฟจะขึ้นไปได้สูงสุดกี่เมตร ให้เวลาจดโจทย์ สามสิบ วินาที โจทย์ข้อนี้ก็จะใช้ค่า g มาคำนวณในการหาอยู่หรือเปล่า อ่ะ มาวิเคราะห์โจทย์กัน ว่าจะไปรูไหนยังไง เริ่มจาก จุดบั้งไฟขึ้นไป ด้วยความเร่ง แปด เมตรต่อวินาทีใช่ไหมกำลังสองในแนวดิ่งขึ้นไปได้สิบวิเชื้อเพลิงหมด แสดงว่ามันจะมีอยู่สองช่วง อ่า อันนี้คือพื้นเรา อ่า จุดบั้งไฟขึ้นไปเนี่ย แป๊ดขึ้นมาปึ๊บด้วยความเร่ง A เท่ากับ แปด เมตร ต่อวินาทีกำลังสอง พอมันขึ้นมาได้ปั๊บ มันอยู่ตรงเนี้ยปุ๊บ เชื้อเพลิงหมดนะตรงนี้คือเชื้อเพลิงหมด เชื้อเพลิงหมดปุ๊บ ไม่ใช่ว่ามันจะตกเลยนะ ตามธรรมดาของบั้งไฟใช่ไหม มันก็จะขึ้นไปได้อีกระยะหนึ่งปั๊บปั๊บ นี่ นี่คือจุดสูงสุดของมัน จุดนี้คือจุดสูงสุดของมัน เขาให้หาว่า h เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่จะเห็นว่าช่วงแรกเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่ง แปด เมตรต่อวินาทีกำลังสองเนี่ย ความเร่งมันคงที่ พอเชื้อเพลิงหมดปุ๊บเนี่ย ตอนเชื้อเพลิงหมดเนี่ย ก็ยังมีความเร่งอยู่ใช่ไหม แต่ความเร่งไม่ใช่แปดแล้วนะ คือความเร่งของอะไรครับ ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกก็คือค่า g ตรงนี้ A เราจะเท่ากับ g ละ แต่เห็นว่า ความเร็วเมื่อ ความไอความเร็วต้นใช่ไหมทิศทางขึ้นข้างบน แสดงว่าค่า g ของเราเนี่ย มันมีทิศลงข้างล่างไง g มีทิศลงข้างล่าง อ่าแต่ u ของเรา มีทิศขึ้นข้างบน u ของบั้งไฟเนี่ยทำให้ค่า g ของเรา a เท่ากับ ลบ g นี่ให้เรารู้ตัวนี้ไว้ก่อน พอขึ้นถึงจุดสูงสุดเกิดอะไรขึ้นครับ ถึงจุดสูงสุดคือ มีความเร็วเป็นศูนย์ใช่ไหมนี่ จุดสูงสุดมีความเร็วเป็นศูนย์ เรามาดู ความเร็ว ที่จุดเริ่มต้น ตรงนี้ เริ่มต้นด้วยความเร็วเท่ากับศูนย์ จุดขึ้นไปปุ๊บ ความเร่ง แปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง พอมาถึงจุดที่เชื้อเพลิงหมดเนี่ย อ่ามันจะมีความเร็วได้ความเร็วหนึ่ง ให้เป็น v v หนึ่งแล้วกัน v ในช่วงที่หนึ่งเนี่ย อ่าก็จะเท่าไหร่ช่างแหละ x เมตรต่อวินาทีแล้วกัน ความเร็วในช่วง ความเร็วปลายในช่วงที่หนึ่งเนี่ย มันจะกลายเป็นความเร็วต้น ในช่วงที่สองใช่ไหม ในช่วงที่เชื้อเพลิงหมดแล้วมันยังขึ้นไปอีกอ่ะก็คือ u ตรงเนี้ย ก็เท่ากับ u สองนี่ ช่วงนี้คือช่วงที่หนึ่ง ช่วงนี้คือช่วงที่สอง ก็จะเท่ากับ u สองนะเราวิเคราะห์โจทย์ออกมาได้ อย่างนี้ปุ๊บ เราก็เริ่มเลย มีอยู่สองช่วงให้ทำ เอาช่วงแรกก่อน ช่วงที่เคลื่อนที่ด้วย ความเร่ง แปด เมตรต่อวินาทีก่อนนะ ช่วงที่ a เท่ากับ แปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง คือช่วงที่เชื้อเพลิงยังไม่หมดนั่นเอง เรา รู้อะไรบ้างครับ รู้ว่า u เท่ากับ ศูนย์ใช่ไหม รู้ u รู้ a รู้ u รู้ a รู้ t ใช่ไหม โจทย์บอกว่า ขึ้นไปได้ สิบ วินาที เชื้อเพลิงหมดนะ t เท่ากับ สิบ วินาที ทีนี้หา s อันนี้คือช่วงแรกก่อนนะ ช่วงนี้คือเชื้อเพลิง คือมันเคลื่อนที่ด้วยเชื้อเพลิงอยู่ นะ หา s จากสูตรอะไรครับ s เท่ากับ ut บวกหนึ่งส่วนสอง g g ไม่ได้ เพราะว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ตอนขึ้นไปอยู่ at กำลังสอง นะ ให้เป็น s หนึ่งแล้วกันช่วงแรก s หนึ่งเท่ากับ u คือศูนย์ใช่ไหมพวกนี้ก็เป็นศูนย์ไปเลย บวกหนึ่งส่วนสอง a คือแปด t ของเราคือสิบกำลังสองเพราะฉะนั้น s หนึ่งเราได้เท่ากับ สี่ร้อย เมตร นี่ S หนึ่งเท่ากับสี่ร้อยเมตร ทีนี้เราก็มาหาตรงนี้ซิว่ามันมีความเร็วเท่าไหร่ ความเร็วปลายของมัน จากสูตรอะไรครับ เนี่ย รู้ U รู้ A รู้ T ใช่ไหม หา V เท่ากับอะไรเนี่ย รู้ U เลยรู้ T คือสูตร V เท่ากับ U บวก เอ ที อ่า V คืออะไรไม่รู้ เท่ากับ U คือศูนย์บวก A คือแปด T คือสิบใช่ไหม เพราะฉะนั้น V เราเนี่ย เท่ากับแปดสิบ เมตรต่อวินาที เรารู้แล้วว่าความเร็วตรงนี้เท่ากับแปดสิบเมตรต่อวินาที ความเร็วต้น พอเชื้อเพลิงหมดของความเร็วต้นก็คือแปดสิบเมตรต่อวินาที อ่า นี่เราได้ S ช่วงที่หนึ่งมาแล้วนะ ต่อไปมาหาช่วงที่เชื้อเพลิงหมด เชื้อเพลิงหมด เชื้อเพลิงหมดปุ๊บเนี่ย เคลื่อนที่ด้วยความเร่งที่เกิดจากแรงดึงดูดของโลกละทีเนี้ยเราก็รู้ U ใช่ไหม U ที่เราหามาได้คือแปดสิบเมตรต่อวินาที นะ V V คือจากจุดเนี้ยถึงจุดสูงสุด V คืออะไรครับศูนย์ใช่ไหมได้เป็น V เป็นศูนย์รู้อะไรอีก รู้ A ไง A เท่ากับลบ G เท่ากับลบสิบเมตรต่อวินาทีกำลังสอง เราจะหา S รู้ V รู้ U รู้ A หา S สูตรคือ V กำลังสองเท่ากับ U กำลังสองบวกสอง G S นะ เพราะว่ามันความเร่งของมันคือแรงดึงดูดของโลกละทีนี้ V ก็คือศูนย์เท่ากับ U ก็คือแปดสิบกำลังสองบวกสอง G คือลบสิบใช่ไหม S ช่วงสองให้เป็น S สองอันนี้ได้แปด แปด หกสิบสี่ แปด แปด หกสิบสี่ปั๊บปั๊บลบยี่สิบ S สองเท่ากับศูนย์ ยี่สิบ S สองเท่ากับหกพันสี่ร้อย S สองเราเท่ากับเท่าไหร่ครับศูนย์ศูนย์ สอง สามเป็นหก สามร้อยยี่สิบเมตรอ่า S สองเราแสดงว่าพอเชื้อเชื้อเพลิงหมดปุ๊บเนี่ยเคลื่อนที่ต่อไปได้อีกสามร้อยยี่สิบเมตรโจทย์ถามหาว่าจะเคลื่อนที่ได้สูงสุดจากพื้นใช่ไหมเราก็เอา เอส หนึ่ง กับ เอส สอง มาบวกกัน เอส หนึ่ง คือสี่ร้อย เอส สอง คือสามร้อยยี่สิบ บวกกัน เพราะฉะนั้น S ของเราคือ S เท่ากับสี่ร้อยบวกสามร้อยยี่สิบก็คือเท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบเมตรนั่นเองตอบและแบ่งเป็นสองช่วงหาทีละช่วง บางคนอาจจะเฮ้ยขึ้นมา อ้าว มันคล้ายๆโจทย์ข้อไหนนะ ที่มันวาดกราฟได้อะ บางคนอาจจะเฮ้ย ลองวาดกราฟดูสิ เหมือนมันจะวาดกราฟได้นะ ลองดูสิ มี v มี t เนี่ย เอาเอา v ขึ้นมาสิ บางคนอาจจะไม่เฮ้ยก็ได้นะ ก็แล้วแต่คน แต่พี่นั่งทำไปพี่เฮ้ย เริ่มจากศูนย์นะ เคลื่อนที่ ด้วย เอ่อ ความเร่ง คงที่ใช่ไหมแปดเมตรต่อวินาทีกำลังสอง ได้สิบ วินาที ก็คือพี่เขียนมาห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบแล้วกัน อ่าคือมันเคลื่อนมาได้สิบวินาทีแล้วก็ปุ๊บลงมาให้ตรงกับสิบ อ่า เคลื่อนที่ขึ้นมาได้สิบวินาทีขีดเลยครับปึ๊บเพราะว่าความเร่งคงที่เนี่ยความเร็วมันเพิ่มขึ้น ปึ๊บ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 อยู่แล้วอ่าอันนี้ดูดีนะความเร็วนะกราฟความเร็ว ความเร่งเนี่ย a เท่ากับแปดเมตรต่อวินาทีตัวนี้ ทีนี้ความเร็วปลายที่เราหามาได้ครับก็คือตัวเนี้ย v ก่อนเชื้อเพลิงจะหมดที่จุดเนี้ยคือจุดที่เชื้อเพลิงหมดเนี่ย จุดนี้เชื้อเพลิงหมดละ เหมือนเราแบ่งเป็นสองช่วงครับเหมือนเดิมแหละเชื้อเพลิงหมดเนี่ยความเร็วเราคือเท่าไหร่ v เนี่ย แปดสิบใช่ไหมอ่าตรงนี้คือแปดสิบ ปุ๊บทีนี้ แล้วสิ่งที่เราไม่รู้จากไอ้ ตัวเมื่อกี้ก็คือเวลาใช่ไหม เวลาในช่วงนี้ช่วงที่สองของเราจากเชื้อเพลิงหมดไปถึงที่มันขึ้นในจุดสูงสุดเนี่ย t เนี่ย t สองเนี่ยเราไม่รู้ ว่าคืออะไร เราหายังไงล่ะ ก็คือเราก็รู้อยู่แล้วครับว่าขึ้นมาได้จุดสูงสุดเนี่ย ก็คืออะไร u เราก็เท่ากับ ความเร็วจุดวกกลับเนี่ยมันก็จะเท่ากันอยู่แล้ว อันนี้ยังไม่ใช่ขึ้นจุดสูงสุดนะ เข้าใจไหม คือ a เท่ากับแปด a ปุ๊บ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 มาเรื่อยอันนี้คือเชื้อเพลิงหมด แต่มันยังขึ้นไปได้อีกไง อันนี้ยังไม่ใช่ขึ้นถึงจุดสูงสุด พอขึ้นถึงจุดสูงสุดเนี่ย v มันจะเป็นศูนย์ก็คือกราฟเรามันจะตกลงมาอย่างเงี้ยตรงไหนก็ได้ซึ่งเราไม่รู้ว่า t t มันเท่ากับเท่าไหร่เราก็เลยต้องมาหา t ก่อน รู้ u เท่ากับแปดสิบเมตรต่อวินาทีใช่ไหม รู้ a เท่ากับ ลบ g เท่ากับลบสิบเมตรต่อวินาทีกำลังสอง อ่า รู้ v ทีนี้เรา v เราเท่ากับศูนย์เมตรต่อวินาที เพราะว่าช่วงที่สองไงช่วงนี้เชื้อเพลิงหมดปุ๊บ มันก็ปั๊บไปได้ที่สุดปั๊บคือ v เป็นศูนย์อยู่แล้วอ่า รู้ว่า v เป็นศูนย์หา t โห มาถึงขนาดนี้แล้ว หาไม่ได้ได้ยังไง ก็คือ v เท่ากับ u บวก gt อ่า v เป็นศูนย์ u เป็นแปดสิบ บวกลบสิบ คูณอยู่กับ t สองใช่ไหม เวลาที่เราต้องการเนี่ย เราไม่รู้ไงว่าพอหลังจากสิบวิเนี่ย มันไปได้อีกกี่วินาที เนี่ย อันนี้ขึ้นมาสิบวิเนี่ย t หนึ่งเท่ากับสิบวิ เชื้อเพลิงหมดปุ๊บ เราไม่รู้ไง t สองเท่ากับอะไร ใช่ไหม อ่า t สองปุ๊บ ย้ายข้างดิ สิบ t สองเท่ากับแปดสิบ เพราะฉะนั้น t สองเราได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดวินาที อ่า เรารู้แล้วทีนี้ว่าหลังจากมันขึ้นไปได้ สิบวิเนี่ย มันมาถึงเชื้อเพลิงหมดปุ๊บ มันขึ้นไปได้อีกแปดวินาทีครับ ก็คือนี่ปั๊บ ก็คือสิบบวกแปดก็คือสิบแปดนั่นเอง อ่า แปดวินาทีปุ๊บถึงจุดสูงสุดตัวนี้มีความเร็วเป็นศูนย์ละ นี่เห็นไหม ความเร็วเป็นศูนย์ นี่ ตรงกราฟปั๊บ อ้าว โจทย์ถามหาอะไร ระยะทางทั้งหมดใช่ไหม เห็นแล้วครับ พื้นที่ใต้กราฟ v กับ t จากสูตร s เท่ากับ vt เหรอ คูณกันได้ คูณกันหาพื้นที่ใต้กราฟใช่ไหม อ่า รูปนี้เป็นรูปอะไรครับ สามเหลี่ยมมุมฉาก ลองดูนะ มันจะได้คำตอบตรงกับเราใช้สูตรหรือเปล่า อ่า ที่เราใช้สูตรมาได้คือเท่าไหร่นะ เท่าไหร่วะ เจ็ดร้อยยี่สิบเมตรใช่ไหม อ่า อันนี้คือคำตอบของเรา สูตรคือพื้นที่ใต้กราฟ vt เนี่ยเท่ากับ h อ่า ก็คือการกระจัดที่มันขึ้นไปได้ทั้งหมด อ่า ก็คือตรงนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากสูตรคือหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงใช่ไหม หนึ่งส่วนสองแทนค่าฐานคือ สิบแปด สูงคือ แปดสิบ เท่ากับ h อ่า สองเก้าสิบแปด เก้าแปดเจ็ดสิบสอง นั่นได้แล้วครับ s เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบเมตร คำตอบอันเดียวกันเลย นี่เราจะเห็นว่าโจทย์บางโจทย์เนี่ย คือใช้วิธีเต็มมันก็ทำได้ครับ แต่มันจะต้องคิดเป็นช่วงๆ คือถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นช่วงๆเนี่ย เราลอง เอ๊ะ เป็นกราฟดู ลองมาพลอตเป็นกราฟดู นะ แล้วก็เผื่อจะทำอะไรแบบนี้ได้บ้าง <laughs> โอเคครับ วันนี้มาช้าหน่อย เพราะว่ามัวแต่อัดเพจน้ำอยู่ <laughs> โอเค ไว้เจอกันคราวหน้า